ใครอะพ่อ พ่อไม่ได้ทำเพื่อหนู พ่อไม่ได้ทำเพื่อแม่ พ่อไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวเรา ที่พ่อจันมากับพ่อ พ่อฟองจันเป็นห่วงพ่อ แล้วพ่อทำแบบนี้กับฟองจันได้ยังไง ทำไมวันนี้ ทำไมฟองจันต้องเสียพ่อไป พ่อไม่รักฟองจันแล้วเหรอ กลับบ้านนะ
ทองจันทร์ลูก ไม่ต้องมีใครตายแล้วลูก ทองจันทร์ดูแลแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ไม่ เราจะพาพ่อกลับบ้านนะ
องเชียงของ ชีวิตขวัญฟ้าสงบศึกสองแผ่นดินไม่ได้ ชีวิตไอ้วันคนนี้ ขอสละอีกหนึ่งชีวิต
มึงมาช่วยกูทำไม
เพื่อสงบศึกนี้ ได้ไหม
มึงมาช่วยกูทำไม ไอ้ วันนี้มึงทำให้กูรู้ ชีวิตกู มีค่าสำหรับมึง ทั้งแผ่นดินเชียงของ วันนี้ กูเชียงของ ได้นำผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนผืนนี้ ขึ้นมาเช็ดหน้ากูแล้ว
ตา
สัญญา กูให้คำมั่นสัญญา วันต่อจากนี้ ทั้งสองแผ่นดิน จะมีแต่ความสันติสุข กูจะไม่ขอรบราฆ่าฟันกัน กูสัญญา ไอ้พวกที่เลี้ยวเช็ดตี
หนูจะพาพ่อกลับบ้านไปหาแม่ ไปให้แม่รักษา
ลูก
ไปช่วยพ่ออย่างนี้ทำไม
ไอ้บอล ลูก ขวัญฟ้า ต่อไปนี้ ไม่มีใครต้องตายแล้ว
มึงจะไปไหน
รอพี่ด้วย ขวัญฟ้า พี่ไปหาเลย
ไอ้วัน
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวที
ผิดพลาดตรงไหนกราบขอครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดทองอินและคณะกรรมการ
ก่อนจะลาขอห้ามสัญญาสักหน่อย